ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ห้ากันยา นายกจี้ถามไม่ใช่สิครับนักข่าวจี้ถามนายก
ค่ะ
<laughs> ถามนายกเศรษฐาว่า
อืม
ถามนายกเศรษฐาว่ากระทรวงเศรษฐกิจถูกฉีกกระจุยกระจายไปขึ้นอยู่กับรองนายกหลายคนเหลือเกิน
ค่ะ
สุดท้ายปลายทางนายกเศรษฐาต้องกระโดดลงมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเองไหม
อืม
ไม่งั้นมันจะเรียงร้อยเข้าหากันอย่างไร
ค่ะ
และอีกหนึ่งคำถามนักข่าวก็จี้ถาม จะมอบหมายให้รองนายกคนไหนรับผิดชอบงานทางด้านความมั่นคง
ค่ะ
ครั้งแรกครับพูดกันถึงรองนายกภูมิธรรมปรากฏว่ารองนายกภูมิธรรม ถูกกำหนดให้ควบว่าการพาณิชย์ด้วยก็เลยงง
เออดูแล
ก็เลยงงก็เลยงง
ดูแลกระทรวงเศรษฐกิจนะอืม
ดังนั้นจึงย้อน กลับไปถามนายกใหม่เมื่อวันที่ห้าว่าตกลงรองนายกคนไหนจะดูแลความมั่นคงไปฟัง นายกเศรษฐาตอบสักนิดสิครับ
เชิญค่ะ
นัดพิเศษครับจะมีเรื่องเดียวครับอาจจะเป็นเรื่องของการที่เรามาพูดคุยกันเรื่องของการที่เตรียมตัวเรื่องแถลงนโยบายในวันจันทร์หน้าครับ ก็เรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งรัฐบาลนี้ทุกท่านให้ความสำคัญนะครับขอไปพูดคุยกันเองในภายภายในรัฐบาลก่อนสำหรับพรรคร่วมเพราะหลายๆคนก็อาจจะหลายท่านเองก็อาจจะมีข้อคิดดีๆเดี๋ยวขอไปพูดคุยกันอีกทีนึงก่อนภายในครับแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบครับ ก็คงคล้ายกับเรื่องเมื่อกี้ครับเราคงพูดคุยกันก่อนครับเพราะว่ายังไม่มีโอกาสได้คุยเลยบาง รัฐมนตรีบางบางท่านเองก็เพิ่งเจอกันวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับขอโอกาสพูดคุยกันก่อนนะครับแล้วเพราะหลายๆท่านก็ยังมีมีข้อคิดดีๆก็เดี๋ยว จะขอรับฟังก่อนนะครับ ผมว่ารัฐมนตรีทุกท่านที่ยืนในที่นี้ทราบถึงปัญหานี้นะครับแล้วก็คิดว่าคงไม่เป็นอุปสรรคใดๆในการที่บริหารจัดการราชการครับอะไรทำได้ก่อนอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าอะไรทำได้ก่อนเราจะทำทันทีครับ
สรุปนะนักข่าวถามชัดๆสองคำถามใครจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ รองนายกคนไหนจะดูแลงานงานทางด้านความมั่นคง ได้คำตอบจากนายกเศรษฐาเมื่อวันที่ห้าไหมครับวันที่สิบเอ็ดกันยาจะแถลงนโยบาย
ค่ะ
เสร็จสิ้นการแถลงนโยบายอำนาจจะเต็มมือจะสั่งการจะ action จะบริหารราชการแผ่นดินได้เต็มไม้เต็มมือ แต่ห้ากันยา ฟังกันชัดไหมครับใครจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจรองนายกคนไหนจะรับผิดชอบงานทางด้านความมั่นคงไม่เป็นไรก็ให้โอกาสก็ต้องให้เวลา
ยังมีเวลาอืม
ก็ต้องให้เวลามีเวลา
เออ ยังมีเวลา
มีเวลา
<laughs>